เอาแพ็คคู่แพ็คคู่ พี่โคแพ็คคู่รุ่นพี่กับรุ่นน้อง <laughs> อ๋อ อุโซตั้งรับครับ เอ็มซีโร่รุ่นสิบพี่น้อง เจอดินดานจัดเต็มอุ้มเลย หนึ่งจุดสอง คิวครับ เครื่องยนต์นี่กระหึ่มเลย เครื่องโคมาสึปั๊มโคมาสึ หนึ่งจุดสอง คิว bucket คันนี้ครับ แท็กแปดสิบ roller เจ็ด carrier สอง จัดให้ดูเลย อือ ดินดินออกแดงๆครับนะ โอ้แกขับฝีมือนะ ดูความแข็งแกร่งของเขาครับ หนึ่งร้อยหกสิบห้าพลังม้า common rail capacity นี่วัดรอบนี่สองพันรอบต่อนาทีครับนะ ต่ำสุดก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที กล้องหลังตัวดูดน้ำมันแบบออโต้ระบบ Comtrac หลอดไฟ แอล อี ดี สีเหลืองครับ ไอ้หนุ่มซามูไรลูกครึ่งไทยญี่ปุ่น เจาะดินแข็งให้ดูครับ นี่เป็นสองหนึ่งศูนย์นะหรือว่ารุ่นสิบแล้วน้องตัวท็อปและรุ่นแปดตัวแรกครับ นี่ยังสดมากยังห้าวเป้งเลยพี่น้อง ดูแลโดยบางกอกโคมาสึเซลครับ ใกล้บ้านท่าน อ่า สุดโค้ยครับ เออ ดูความเร็วนะ เสียงอร่อยมากครับ สองนาทีครึ่งครับเรียบร้อย ฝากกดติดตามนะสวัสดีครับ